ปทุมธานี ชื่อนี้มีแต่ของดีสุดปังไปเลยจ้า ถึงเวลาออกเดินทางได้มาจ้ะเที่ยวแบบใกล้กรุง วันเดียวเที่ยวได้แบบสบายๆและเต็มอิ่มแบบสุดๆ จะสายบุญสายมูสายดูสายความรู้สายเที่ยวกับครอบครัวก็ถูกใจแบบสุดๆ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาไปเที่ยวกันที่ปทุมธานี ชื่อนี้มีแต่ของดีสุดปัง ที่แรกบอกเลยว่าถ้าไม่ได้ไปถือว่าพลาดมากๆเลยละค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะ คือวัดโบสถ์อำเภอสามโคก วัดแห่งนี้เนี่ยนะคะ เป็นวัดโบราณสมัยอยุธยา เดิมมีชื่อว่าวัดสร้อยนางหงส์วัดแห่งนี้เนี่ยติดอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ภายในวัดมีหลวงพ่อโตแล้วก็หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่มากๆเลยละค่ะ ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และยังมีหลวงพ่อเหลือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองปทุมธานี อีกหนึ่งมุมของวัดแห่งนี้ที่พลาดไม่ได้เลย นั่นก็คือที่ศาลาริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่สามารถให้อาหารปลาได้อย่างเพลิดเพลิน และสุขใจแบบสุดๆ รับรองว่าใครที่ได้มาต้องถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอนเลยจ้า มาค่ะ ถึงแล้วอีกหนึ่งสถานที่ของครอบครัวที่รับรองเลยว่าจะต้องกดไลค์ เพราะไม่ว่าจะเด็กหรือจะเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องถูกใจอย่างแน่นอน พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ตึกลูกเต๋าสี่เหลี่ยม ที่ภายในเนี่ยมีถึง หก ชั้นด้วยกัน นอกจากจะได้มาเรียนรู้แล้ว ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยยังมีมุมกิจกรรมอีกมากมายเลยล่ะค่ะ ขอแวะเยี่ยมป้าลูซี่บรรพบุรุษรุ่นแรกของมนุษย์ที่จำลองมาอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ หรือจะแวะมาจับพลาสมาบอลลูกยักษ์ก็สวยไปอีกแบบ หรือจะแวะทักทายพี่หุ่นยนต์ เอ ไอ สุดฉลาดล้ำก็น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ
สวัสดีครับ
สามารถเลือกหน้าพูดคุยกับพี่หุ่นยนต์ได้ บอกเลยว่าสนุกสุดๆ เพลินจนลืมเวลาไปเลยล่ะค่ะลูกพี่ กองทัพก็ต้องเดินด้วยอะไรนะ เดินด้วยขาค่ะถูกแล้วนะคะ หยอกหยอกหยอกถึงเวลาท้องร้องก็ต้องตามประสาคนรักการกินซะหน่อยค่ะ มาเลยค่ะที่คลองหกนี้มาทั้งทีบอกเลยว่ามีร้านดีที่ต้องแวะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ร้านไก่ทอดใบไม้แห่งคลองหกค่ะ ไก่ทอดร้อนๆชิ้นโตๆสับแบบพอดีคำทานคู่กับข้าวเหนียวราดซอสร้อนๆ หรือจะทานคู่กับข้าวสวยหอมๆ บอกเลยว่าต้องมาลองพลาดไม่ได้แล้วนะคะทุกคน หลังจากอิ่มท้องก็ต้องมาที่นี่เลยละค่ะ อีกหนึ่งจุดสุดน่ารักที่ต้องแวะไปทักทาย น้องๆเหล่าบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มินิซูคลองหก
Did you really believe?
You could forget me?
สวนสัตว์ยอขนาดที่ย้ายมาจากเขาดินมาอยู่ที่บริเวณแห่งนี้ โดยที่มินิซูมีไอ้เต้าคาปิบาร่าสุดน่ารัก และก็เต้า ringtail lemur จอมกวน เต้าแรคคูนจอมหลับ และก็ยังมีพี่จระเข้แสนดุดันนอนอ้าปากอยู่ตรงนั้นด้วยนะ แอบกระซิบบอกทุกคนอีกนิดนึงนะคะ ว่าในที่บริเวณแห่งนี้เนี่ยที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ในอนาคตจะมีการสร้างเป็นสวนสัตว์ขนาดใหญ่ ให้เด็กๆได้มาต้องร้องว้าวซ่าอย่างแน่นอนเลยค่ะ มาเที่ยวกันแล้วก็อย่าลืมรักโลกกันด้วยนะคะ อีกหนึ่งทริคดีๆ พกแก้วสแตนเลสที่สามารถใช้ซ้ำได้หลายๆ ครั้งมา เพื่อเป็นการลดขยะสร้างให้โลกน่าอยู่ด้วยนะ มาค่ะ ออกเดินทางไปท่องเที่ยวใช้ชีวิตสร้างความสุขไปด้วยกัน เพราะโมเมนต์ที่ใช่ สร้างได้ไม่ต้องรอเลยจ้ะ รีบออกไปใช้ชีวิตกันเลย
โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ เย้